ไม่น่าเชื่อว่าการไล่ผีจะมีอิทธิพลข้ามทวีป จากแอฟริกามาประเทศไทย แล้วก็ไปยังฟิลิปปินส์ บินข้ามไปยังอเมริกาใต้ นักวิญญาณศาสตร์เชื่อว่าการไล่ผีเป็นความเชื่อของมนุษย์ในทั่วทุกมุมโลก ที่ยังคงได้รับความเชื่อถือมาจนถึงทุกวันนี้ อันเป็นการไล่ผีที่เป็นสากลนิยมนั่นเอง เรื่องราวที่จะกล่าวถึงเนี่ย ได้มีปรากฏในพระพุทธบัญญัติว่า หากพระภิกษุรูปใดถูกผีสิง พระภิกษุรูปนั้นไม่ต้องลงทำวัด อันเป็นการแสดงให้เห็นว่าสมเด็จพระบรมศาสดามิได้ทรงปฏิเสธเรื่องผีหรือที่เรียกกันว่าวิญญาณ ดังนั้น เรื่องของวิญญาณหรือภูตผีปีศาจ จึงเป็นสิ่งที่ได้รับการยอมรับในหมู่มนุษย์ มาแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์แล้ว เมื่อมนุษย์ถ้ำมนุษย์สุมทุมมนุษย์หินมนุษย์สำริดมนุษย์เหล็ก ก่อนประวัติศาสตร์นั้น ลืมตามาดูโลก ก็พบว่าโลกเราเนี่ยแบ่งเวลาออกเป็นสองห้วงเวลา ห้วงเวลาแรก เมื่อดวงอาทิตย์โผล่พ้นขอบฟ้า จนถึงลับขอบฟ้า กับห้วงเวลาที่สองตั้งแต่ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า จนถึงดวงอาทิตย์โผล่พ้นขอบฟ้า ซึ่งเรียกกันว่ากลางวันกับกลางคืน ในเวลานั้นยังไม่มีศาสดายังไม่มีศาสนา เมื่อกลางคืนคืบคลานเข้ามา สรรพสิ่งรอบตัวมนุษย์ ในสมัยดึกดำบรรพ์นั้น ก็ล้วนมีแต่ความมืด แม้จะมีแสงจันทร์มาเยือนก็เพียงแค่เพียง15 วันเท่านั้น ในคืนที่ไร้แสงจันทร์ทำให้มนุษย์ดึกดำบรรพ์เกิดความหวาดกลัวความมืด ทั้งนี้ ก็เพราะว่าวาดมโนภาพไปยังสิ่งเร้นลับที่เรียกกันว่าอสุรกาย ที่แฝงอยู่ในความมืดนั้นๆนั่นเอง มีการสร้างสิ่งที่จะทำให้อสุรกายที่อยู่ในความมืดนั้น เกิดความน่าเกรงกลัวเป็นอย่างยิ่ง ครั้นเมื่อยุคแห่งอารยธรรมเข้ามาสู่มวลมนุษย์ อาณาจักรเมโสโปเตเมีย อาณาจักรบาบิโลน อาณาจักรไอยคุปต์บังเกิดขึ้น เทพเจ้าทั้งปวงจึงอุบัติขึ้น จากความเชื่อถือของนักบวช ที่เชื่อกันว่าสามารถติดต่อกับเทพเจ้าได้ ปาซูซู เทพกึ่งปีศาจของบาบิโลเนีย เป็นรูปเคารพสิ่งแรกที่รังสรรค์ขึ้นในอาณาจักรบาบิโลเนียนเป็นครั้งแรกในโลก กรีกนั้นก็เป็นชาติแรกที่นำเทพเจ้ามาสู่มวลมนุษย์อย่างเต็มรูปแบบ ทั้งจากการเล่าขานและตำนานที่บันทึกไว้เป็นตัวอักษร โดยมีซุส เทพบิดร แห่งยอดเขาโอลิมปัส ซึ่งแตกยอดออกมาเป็นพระนางเฮเดส พระมเหสีแห่งซุส ที่ปรากฏในมหากาพย์ของกรีก ที่มีชื่อว่าตำนานแห่งขนแกะทองคำ ไปจนถึงเทพแห่งสงคราม เทพแห่งการสื่อสาร และอีกสารพัดเรื่อง ในอียิปต์นั้นมีเทพเจ้าองค์สำคัญก็คือรา หรือสุริยเทพ กับพระนางโอซิริส หรือเทพีแห่งลุ่มน้ำไนล์นั่นเอง แต่ตอนหลังนั้นก็ได้ถูกอิทธิพลของคริสตศาสนาและอิทธิพลโรมัน ทำให้ราชวงศ์โบราณของอียิปต์นั้น ก็ต้องล่มสลายลงเมื่อกว่า 3,000 ปีมาแล้ว ในทางกลับกัน เมื่อมีเทพที่เปรียบประดุจแสงสว่างแห่งดวงอาทิตย์ ก็ย่อมมีปีศาจที่เปรียบประดุจความมืดมิดของรัตติกาล ปรากฏขึ้นเป็นปฏิปักษ์ มนุษย์จึงได้พบเห็นทั้งเทพและปีศาจไปพร้อมๆกัน เมื่อมีเทพเจ้าแห่งอายคุปต์ ปาซูซูแห่งอาณาจักรบาบิโลนที่ล่มสลายไป ก็ยังคงมีอิทธิพลอยู่ในแถบอาณาจักรเมโสโปเตเมีย ในลุ่มแม่น้ำไทกริส เมื่อมีพระเยซูบุตรแห่งพระเจ้าก็ต้องมีเซตันพญามารแห่งเมืองนรก เชื่อกันว่าปีศาจร้ายมีมายาร้อยเล่ห์ คอยหลอกลวงมนุษย์ให้หลงผิด ทั้งยังอาศัยสิงสู่อยู่ในร่างกายมนุษย์เพื่อให้เป็นทาสรับใช้ตลอดไป จึงต้องมีการไล่ผีที่สิงอยู่ในร่างกายมนุษย์นั้น ให้ระเหิดออกไป ความเชื่อนี้ยังคงฝังรากลึกอยู่ทั่วทวีปเอเชียแอฟริกายุโรป อเมริกาเหนือและอเมริกาใต้ ทั้งนี้ก็เพราะเป็นความเชื่อถือที่สืบทอดกันมา ไม่ใช่เป็นการเลียนแบบกันและกัน หากแต่เนื่องมาจากรากฐานทางวัฒนธรรม ความเชื่อถือแต่ยุคดึกดำบรรพ์นั้น ก็มาจากรากเดียวกันนั่นเอง ในประเทศเซเนกัลในทวีปแอฟริกา เมื่อมีผู้ป่วยมีอาการคล้ายคนถูกผีเข้า ก็จะได้รับการนำตัวมาหาหมอผี ที่จะใช้วิธีการขับไล่ผีด้วยการเสกน้ำผสมกับสมุนไพรบางชนิด ให้กลายเป็นน้ำมนต์ แล้วนำมาพ่นใส่ร่างกายของผู้ถูกผีเข้า ตั้งแต่ศีรษะ ไล่ลงมาจนถึงปลายเท้า คนไข้นั้นก็จะแสดงอาการประหลาดก่อนจะกลับมีสติดังเดิมนั่นเอง สำหรับชาวเคิร์ดนั้นก็ใช้วิธีขับไล่ผีที่สิงในร่างกายมนุษย์ โดยการใช้กล้องที่ทำจากงาช้าง มาจ่อเข้าหูที่คนที่ถูกผีสิง จากนั้นก็ร่ายเวท ขับผ่านแก้วหูเข้าไป ก็มีความเชื่อกันว่าปีศาจร้ายจะทนไม่ไหว จะรีบออกไปจากร่างของผู้ที่ถูกสิง พร้อมๆกับอาการเจ็บไข้ได้ป่วยก็จะหายไปพร้อมๆกันนั่นเอง ในประเทศเม็กซิโก ชาวเม็กซิโกนั้นหรือชาวเม็กซิกัน นิยมใช้เครื่องรางที่เรียกกันว่าพระหัตถ์แห่งพระมหาไถ่ อันเป็นรูปจำลองพระหัตถ์ของพระเยซูคริสต์ พร้อมกับตะปูที่ตอกตรึงพระหัตถ์เอาไว้ เชื่อกันว่าสามารถป้องกันภูตผีปีศาจ ที่จะมาทำร้ายผู้คนในบ้าน สำหรับในประเทศเยเมน ก็ใช้วิธีการไล่ผีด้วยการใช้สมุนไพรผสมกับผงศักดิ์สิทธิ์ แปะติดกับร่างกายของคนไข้ แล้วจุดไฟที่ตรงปลายเพื่อไล่ผี ทำกันครั้งละหลายๆคนด้วยกัน ในประเทศเคนยา เมื่อมีคนถูกผีสิง ก็จะเป็นผีสัตว์ จะเป็นผีที่เป็นคนก็แล้วแต่ จะมีการพรมด้วยน้ำมนต์ที่ผสมกับใบไม้อาถรรพ์ แล้วสวดคาถาไล่ ไม่ว่าเก่งแค่ไหนก็ต้องออกจากร่างกายคนไปทันที สำหรับในประเทศไทยนั้น ชาวบ้านในชนบทย่านภูเขียว เมื่อเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายหรือว่ามีอาการคล้ายถูกผีเข้า ก็ต้องพามาหาพ่อหมอให้ช่วยใช้ไม้เท้าจี้ จากนั้นก็ร่ายมนต์ขับผีให้ออกไปจากร่าง ชาวฟิลิปปินส์นอกจากจะทำการไล่ผีด้วยเวทมนต์แล้วก็ยังมีสมุนไพรโบราณสำหรับใช้ต้มกิน และเพื่อชำระล้างวิญญาณร้ายให้หมดไปจากร่าง ที่เป็นสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือปลาดาวนั่นเอง สำหรับชาวพื้นเมืองในประเทศแอฟริกาใต้ เชื่อกันว่าเทพเจ้าแห่งวูดู สามารถขับไล่ภูตผีปีศาจให้ออกไปจากร่างกายคน จึงมีการทรงเทพเจ้าวูดูมาช่วยไล่ผีออกไปให้พ้น หมอผีหมอยาในเขตที่เรียกกันว่าเฟรนช์กิยานา กำลังออกหาผีเสื้อสีฟ้าตัวยาสำคัญในตำรายาต้ม เพื่อขับผีและรักษาอาการป่วย ทุกอย่างที่กล่าวมาเนี่ย ก็คือความเหมือนในด้านความเชื่อว่า ภูตผีปีศาจ ยังคงมีอำนาจเหนือมนุษย์ แต่เป็นความแตกต่างในด้านวิธีการขับไล่ผีและรักษาโรคที่เชื่อว่า ผีเป็นตัวนำมาให้ แม้ความเจริญทางด้านศาสนาและวิทยาศาสตร์ก็จะไปถึงดาวอังคารหรือดาวดวงอื่นๆ แต่ก็ไม่สามารถทำลายล้างความเชื่อดังกล่าวให้หมดไปจากโลกนี้ได้